เคยเจอไหม คนขี้โมโห โมโหทุกอย่างบนโลกใบนี้
โหแพ้เลยแม่งอะไรเนี่ยบอกแล้วว่าให้ถอยแล้วค่อยเอานี่เป็นไงโดนโต้แพ้เลยโอ้ไม่เล่นด้วยแล้วโอ้ยเซ็งเอาดีนะถอยดิถอยดิอย่าไปบ้าอย่าบ้าบวกดิวะดูเชิงเนี่ยดูเชิงเนี่ยเนี่ยมาอันติแล้วก็หนีก่อนดิโอ้หิวแล้วเนี่ยบวกดิบวกบวกดิเออจังหวะได้ไปก็บวกดิบวกดิโอ้โหโอ้ย เฮ้ยเซ็งเกมก็แพ้มีแต่พวกอ่อนๆ โอ้ยเซ็ง หิวอ่ะ หาของกินดีกว่า เฮ้ยหิว อุ้ยมีนม หูกล่องเปล่ามาแช่ไว้ทำไมเนี่ย โอ้ยผักสดๆเอาไม่เอาไม่เกียจทำ ขนมปัง หมดอายุแล้วแล้วแช่ไว้ทำไมเนี่ย เฮ้ยหิวหิวขนมลูก ไม่ได้เดี๋ยวลูกร้องเออโทรหาทานข้าวดีกว่า ฮัลโหลป้าเฉยครับฮะ ร้านปิดโอ้โหบ้า ผมหิวอ่ะโอเคครับโอเคครับโอ้ย โอ้ย หิวอ่ะโอ้ป้าปิดเลยวันนี้เนี่ยหิวขนมปังหมดอายุเหรอเออกินก็ได้วะ โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่ โอ้ย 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 อ้าวโทรศัพท์ไปไหนอ่ะ เมื่อกี้วางตรงนี้นี่นะ เฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย โทรเข้าของพี่ดิ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ปิดเครื่องหายโทรศัพท์หายแน่เลย
เดี๋ยว พี่ไดไปไหนอะ
ก็โทรศัพท์พี่หายพี่จะแจ้งความไม่ไหวแล้วหายแน่นอนโทรไม่ติดเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเมื่อกี้ถือเข้าห้องน้ำไม่ใช่ไง ไหน
โรงพักอยู่ไหน โรงพักที่ใกล้ใกล้ที่สุดตรงนี้อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยติดอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้ยขยับขยับไปหน่อยดิโอ้ยไฟแดงอีกแล้วโอ้ยนานเหลือเกิน โอ้ เฮ้ย โอ้ยมันเฉียวกระจกข้างไปแล้วอ่ะโอ้อะไรนักหนาวเนี่ย โอ้น้ำมันก็จะหมดอีกโอ้อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้โหโอ้ยไฟแดงอีกแล้วอะไร อะไรอะไรอะไรไม่เอาไม่เอา ไม่เอา อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
พี่คะ
อะไร
นมไหมพี่
นมอะไรไม่เอารอไฟเขียวไปแล้วเนี่ย
นมแน่นๆเลยพี่
ไม่เอานมอะไร
นมขวดไงพี่
โอ้ยไม่เอาไปเลยไปเลยไม่เอาไม่มีตังค์ไปไปไป
ขวดเดียวเจ็ดบาท
อะไรไม่เอาอะไรอีกไม่ซื้อไม่เอาไม่ไม่ หืมเฮ้ยอย่ามาเช็ดมองไม่เห็น เฮ้ยไม่เช็ดไป
พริตตี้อะพี่
ไปไม่เช็ด ไม่ตีไม่ตี
พริตตี้ใช้กระจกเลยพี่
ไป ไปไม่เอาไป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  เฮ้ย นี่เป็นวันอะไรของวันวะเนี่ยเฮ้ย เล่นเกมก็แพ้เจอแต่คนอ่อนๆหิวหาในตู้เย็นอะไรก็ไม่มีให้อะไรกินร้านข้าวยังมาปิดอีกโอ้ยกินขนมปังบูดอีกโอ้ยโทรศัพท์ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ขับรถออกไปไฟแดงก็เยอะรถก็ติดขับรถกันชั่วเร็วมากเลยขับอะไรกันก็ไม่รู้น้ำมันก็หมดตังค์ก็ไม่มีเฮ้ยแสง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 เมียก็ชอบบ่นนักหนาบ่นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย โอ้แล้วนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับซีรีส์คนขี้โมโห โมโหจนบ้าโมโหกระทั่งโมโหตัวเองนะคะและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ติดตามพวกเรา Around the Dale นะคะ <laughs> ติดตามกันดูว่าซีรีส์ของเราในตอนต่อไปจะเป็นคนขี้อะไรนะคะก็กดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ่งไว้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย
โอ้ย ถ่ายทำไม โหลงทุนขนาดกินออกมาหมดอายุเลยเนี่ย
ติดที่ที่ฟันอะแปรงฟันเลย
เออมันเหม็นน่ะ คือขนมปังเปิดไว้ในตู้เย็นแล้วมันจะดูดกลิ่นทุกอย่างไว้เลยอ่ะแล้วมันแข็งแข็งอ่ะ อือหือ น้ำตาไหลอ่ะ เห็นนะเห็นน้ำตาปะ